ที่นี่คือบ้านวังไสทองตำบลสะเปิบ อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่มองเห็นอยู่นี้เขาเรียกว่าเขาปู่ ซึ่งข้างบนก็จะมี เจดีย์อยู่นะครับ ขึ้นไปก็จะมองเห็นทัศนียภาพรอบบริเวณได้กว้างไกลมากเลยนะครับสวยงามมาก หมู่บ้านวังไสทองนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตของตำบลสะเปิบ อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมพามาชม วิถีชาวบ้านนะครับส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะทำสวนเป็นส่วนใหญ่สวนข้าวโพดสวน ผลไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นแหล่งที่ ปลูกมะขามหวานกันเยอะมากๆในเขตนี้นะครับ อย่างคุณยายท่านนี้ก็กำลัง ตากมะขาม ถามหน่อยนี่โหดู สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
โอ้ต้องตากก่อนเหรอครับ
จ้า
ตากนี่เป็นยังไงมัน ให้มันแห้งให้มัน
ให้มันแห้ง
แห้ง
จ้า
ปีนี้ราคาดีไหมครับ
ไม่ดีปานไหน
อ้าวมันเป็นยังไงอะ
จ้า เขาว่ามันเสียหลายเลยตากให้เขานะ ตอนเย็นเขาจะมาเอานะ
อ๋อนี่เขาพ่อค้ามาจองไว้ละแต่ตอนเย็นเขามาเอาเขาสั่งให้ตากไว้
จ้า จ้า จ้า
อันนี้พันธุ์อะไรนะครับตาแปะใช่ไหม
พันตะแปะจ้า
ตาแปะนี่มีข้อเสียอยู่อย่างนึงคือ เอาข้อเสียก่อนนะมันมักจะเป็นเชื้อราใช่ไหม
จ้า
แต่ข้อดีคือมันหวานเนื้อหนาเม็ดเล็ก หวานสนิทเลยอร่อย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ทุกอย่างมันก็ต้องมีข้อดีและข้อเสียปนกันเนาะ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวคุณยายไปนั่งคุยดีกว่าร้อน ดูนี่แกเดินเหินหลังนี่ไม่ค่อมนะครับ แต่ผมรู้แล้วล่ะว่า แกอายุเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะไปทวนดูว่า ความจำแกจะ ดีไหม เพราะว่าผมเคยถามลูกสาวเขานะครับเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟัง คืออย่างนี้นะครับเมื่อวานผมสั่งมะขามของลูกสาวคุณยายเนี่ย ลูกสาวคุณยายก็เอาไปส่งที่บ้าน ผมก็เลยถามว่า ในเขตบ้านมีผู้สูงอายุไหมที่ยังแข็งแรงดีอยู่ ลูก แม่ค้าก็บอกว่ามีแม่หนูนี่แหละ อายุเกือบ90แล้วงั้นถ้างั้นเดี๋ยวผมจะ มาพูดคุยกับคุณยายหน่อยนะก็ได้เลยได้เลยก็พอดีมาก็เจออยู่พอดี เท้าความเดี๋ยว ปีนี้ไอ้80เท่าไหร่นะ
89
89 ปีนะครับยังดูแข็งแรงดีอยู่เดี๋ยวจะนั่งคุยกันสักระยะหนึ่งนะครับไม่กี่นาที คุณยายผมเชื่อเลยว่าดูแลสุขภาพดีมาก ขนาดจะ90มาลมมาล่อแล้วยังดีหูตา
ดี
ดีหมดเลย
เดี๋ยว
สายตานี่แย่รูเข็มได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
ได้เหรอ
จ้ะ
โอ้โห อาหารการกินนี่ส่วนใหญ่จะเน้นจำพวกอะไรครับ
น้ำพริก น้ำพริกปลา ผักในรั้วในสวน
โอ้ปลูกเองเลยใช่ไหม
ปลูกเองจ้ะ
ในรั้วในสวน
จ้ะ
ซื้อที่เขามาขายนี่ไม่ค่อยได้ซื้อหรือว่ายังไง
บ่ค่อยได้ซื้อ ซื้อก็ซื้อแต่ของ
ที่จำเป็น
มันนอก
อ๋อ
ที่ผักบ้านนอก
อือหือสุดยอดเลย แล้ว เดิมทีผมขอเท้าความนิดนึงเป็นคนที่ไหนฮะ
คนมาจากสารคาม
มหาสารคาม
จ้า
ย้ายมาอยู่นี่ โอ้หลายปี หลายสิบปีแล้วมั้ง
หลายแล้ว45แล้วว่าลูกสาวก็45 46แล้ว
โอ
ลูกสาว้มาเกิดอยู่ที่นี้
โอ้มาเกิดนี่โอ้ 40 กว่าปี
จ้า
ตอนที่ย้ายออกจากมหาสารคามตอนนั้นอายุคุณยายเท่าไหร่
38
38
จ้า
แล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่นู่น
จ้า
ก่อนที่จะมานี่ใช่ไหมอ๋อ
ย้ายมา หาทำงานรับจ้าง
อ๋อ ที่นี่ก็เป็น เดิมทีหมู่บ้านนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านวังอีมอม
วังอีมอม
วังอีมอมตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ก็เลยมาเปลี่ยนชื่อ
คนใหม่คนเก่าผู้ใหญ่คำ
ผู้ใหญ่คำ
จ้า
ตอนนั้นยังเป็นวังอีมอมอยู่
จ้า
ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นบ้าน
เป็น
วัง
วังไทรทองต้นไทรอยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่คำ
ไทรทอง ต้นไทรใหญ่ ใช่ตรงศาลเจ้าอ่ะศาลปู่อ่ะ
จ้า
ที่ผมมาให้ดูวันนี้ พามาดูเนี่ยก็คือคุณยายอายุ 89 ปีโดยที่ไม่มีโรคภัยเนี่ยมันจะต้องมีต้นทุน สมัยก่อนที่ยังอายุยังน้อยอยู่ว่าการดูแลรักษาการกินอาหารอะไรต่างๆมัน จึงมีผลต่อเนื่องสืบเนื่องมาทำให้ทุกวันนี้ สุขภาพของคุณยายดีมากๆอย่างเทียบกับสมัยทุกวันนี้นะครับอายุประมาณสัก 30-40 ปีเนี่ยจะเริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวโรคไตเดี๋ยวโรคอันนู้นอันนี้มากมาย นะครับ ก็เนื่องจากว่าเราเร่งรีบที่จะไปทำงานนะครับ อาหารการกินส่วนใหญ่ก็จะไปกินแบบง่ายๆที่แม่ค้าก็ทำขาย ส่วนใหญ่ก็กินอาหารดีๆคือหมายถึงว่าจะต้องเติมพลังงานให้กับร่างกาย พอมีเงินซื้อไงมีกำลังซื้อกิน ก็เลยไม่คำนึงถึงว่ามันจะมีผลดีต่อสุขภาพเราไหม แล้วคุณยายเนี่ย ปกติก็คือกินนี่จะไม่กินของตลาด
ไม่ค่อยกินตลาดนะ
จะทำกินเอง
กินก็ กินเขาซื้อแต่หมูมาก็ทำกิน
เราทำกินเอง
จ้า
มันเคยมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยอะเนาะ
จ้าเคยมาแล้ว
โรคภัยอะไรต่างๆความดันเบาหวาน
ไม่มี
ไปหาหมอ
หมอ เขาก็ว่าไม่มีโรคอะไรก็ตรวจดูก็ไม่มีอะไร
เออ
เข้าห้อง เอ็กก็ไม่มีอะไร
อ้าว
เข้าห้องเอ็กออกมายายไม่มีอะไร
เออ
ไปก็ได้ไปโรงพยาบาลกันตอนถอนฟัน
โอ้แค่นั้นเอง
แค่นั้น
สรุปแล้วว่าไม่เคยไปนอนโรงพยาบาลเลย
ไม่
แต่เคยไปอยู่บ่อยๆใช่ไหมที่ไปโรงพยาบาลน่ะ
ไปดูเขา ป่วยไปดูคนป่วยไปเยี่ยมเขา
ไปเยี่ยมเขา ตัวเองไม่มีโอกาสที่จะได้ไปนอนให้คนอื่นไปเยี่ยมเลยเนาะ
จ้า จ้า
เออคุณยายผมเท้าความนิดนึงเนาะเรา คือ ผู้สูงอายุเนี่ย ถ้ามีคนนอกหรือคน รู้จักกันที่ได้มาชวนคุย ถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ เขาเรียกอะไรความจำเนาะรื้อฟื้น
ความจำ
สมองโปร่งมีความสุข
จ้า
ผมจะใช้คำคำนี้นะ
จ้า
ตอน ได้คุณตาเสียไปนานหรือยังครับเนี่ย
เป็นนานแล้ว10 กว่าปีแล้ว
ผมจะเท้าความว่าตอนเป็นสาวที่เจอกับคุณตาตอนนั้นคุณยายอายุเท่าไหร่
18 19 ปี
18 19 ปี
จ้า
แล้วคุณตา
คุณตาเขาบวชเป็นพระ อุปัชฌาย์ใหญ่ <laughs> อุปัชฌาย์ใหญ่เขาสึกออกไป
อ้าวผมโอ้โอ้ โอ้ อ้าวถ้าอย่างนั้นแสดงว่า ปิ๊งกันตั้งแต่สมัยคุณตายังเป็นพระอยู่ใช่ไหม
<laughs> คุณเห็นตอนพาน้องชายไป นั่นไปนั่นเขาค่ายลูกเสือ
อ๋อแล้วไปเจอกัน
ไปพักอยู่วัดเพิ่น
อ๋อ
<laughs> ไปพักอยู่วัดเพิ่น
ท่านเห็นแล้วก็เลยตั้งแต่อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นครั้งแรกครั้งแรก
<laughs> จ้า จ้า
หลังจากนั้นมาก็คือ <laughs> อีกนานไหมท่านสึกออกมาเนี่ย
<laughs> ก็ไม่นาน
ไม่นานก็สึกออกมา
ปี ปีกว่าๆแล้วว่าเพิ่นสึกออกมาก็ได้
อ๋อสึกออกมามา
สมัยตะกี้มันมาไวคือของมือเนี้ย
เออบาทนี่ก็ไปหา ไปหาอยู่เรื่อยเลยแม่นบ่
<laughs> มันคนละบ้านนะซ้ำนี่ซ้ำก้อนน้ำคันนี่ละคนละบ้าน
คนละบ้าน อ๋อ ตอนนี้ก็ไปจีบประจำเลย
จ้ะ
จีบกันอยู่นานไหมครับ
<laughs> ไม่นานนะ
ประมาณสัก
4-5 เดือนนี่ละว่า
โอ้ไปขอเลย
จ้ะ
ตกลงปรงใจเลย
จ้ะ
ถ้างั้นคนตาประมาณสักอายุ30กว่าเนาะคุณยายก็17
จ้ะ
18อือหือ กำลังอ้อ
ไปแต่งก็100 กว่าบาทนั่นราคาแต่งไง
โอ้ผมกำลังจะถามว่าตอนนั้นนะไอ้ค่าสินสอดเท่าไหร่เท่าไหร่นะ
เสียถึงตอนนั้น150
150
จ้ะ
ล้มหมูแล้วล้มไก่
หมูอันควาย ควาย100 เดียวเหล้าหนึ่งลังลังละ100
โอ้โห เราจำได้ไหมไอ้เขามาผูกแขนได้เท่าไหร่
ข้าวผูกแขนยังจำไม่ได้หรอกมันนานแล้ว
นานแล้ว <laughs> ค่าสินสอด100 กว่าบาท
<laughs> การเหนียวกล้วยกับเหล่าเมือดจ้อย
โอ้
<laughs> พอเป็นคนนักกิน
อ๋อก็
เหนียวกล้วยลอยหนึ่งก็เอี่ยม
ตอนนั้น
เหล่าลังหนึ่งก็เอี่ยม
ตอนนั้นมีลูกกี่คนก่อนที่จะย้ายมาอยู่บางไทรทองครับ
มีลูกสองคน
สองคนแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่แล้วมาได้เพิ่มอีกกี่คน
จ้า เพิ่มอีก ได้มาจากปุ่น สาม
มาได้ที่นี่อีก
มาได้ที่นี่
รวมเป็นกี่คนนะ
โอ้มันอยู่แตะบ้านก็เก่าอยู่ปุ่นกะ
หกคนหรือยังไง
หก
เออ เนี่ยก็
ได้มันใหญ่อยู่
ก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้มีญาติกันบอกว่าที่นี่มีเป็นแหล่งที่ทำไร่ทำอะไรดีอย่างนั้นใช่ไหม
จ้ะ
เลย
น้อง เอาเขามาอยู่ก่อน
โอ้
เขาเลยบอกว่ามาอยู่ที่นี่มองรับจ้างกิน เยอะ
ที่มานี่คือมารับจ้างโดยเฉพาะเลยเหรอ
จ้ะ
โอ้โห
รับจ้างกินจนเฒ่าจนว่าได้ นี่ละ
อืม
ฮักกระโพดนะ
เออก็ดีไปอย่างหนึ่งอาชีพขายแรงงานเนี่ยเราไม่ต้องไปลงทุนใช่ไหม
จ้ะ
อืมไม่ใช่ จะอันนั้นคือรับจ้างเราไปขายแรงงานคือเช้าไปเย็นมันก็ได้ตังค์มาละใช่ไหม ก็โดยอย่างนี้นะครับคืออาหารการกินแกจะทำเองปลูกผักปลูกหญ้าเองตำน้ำพริก นะครับอาหารที่เข้ามาใส่รถมาเร่ขายส่วนใหญ่แกก็จะไม่ค่อยได้ซื้อจะซื้อก็เป็นบางอย่างที่จำเป็น
ซื้อเป็นบางอย่างซื้อให้ลูกกิน
กินข้าวอร่อย
อร่อย
อร่อย
จ้ะ
นอนหลับ
หลับ
แล้วจากเดินเดินเหินจากตรงนี้ไปที่วัดนี่ ได้ไหมฮะ
ได้
ท่านผู้ชมจากบ้านคุณยายไปวัดเนี่ยผมจะชี้ให้ดูนะอยู่ตรงเลยโค้ง
ไปวัด
คิดแล้วก็ประมาณสัก500 เมตรนะครับ แต่คุณยายก็เดินไปกลับได้ก็เท่าประมาณสัก1 กิโลเนาะ
จ้ะ
ไม่เหนื่อยไม่อะไร
พอไปได้
พอไปได้ แม่สุดยอดมากสุดยอดจริงๆเป็นผู้ที่ เรียกว่าเป็นผู้มีลาภอันประเสริฐนั่นแหละนะครับมันก็เราไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษใช่ไหม
จ้ะ
ไอ้ยาบำรุงบำรุงอะไรบำรุงอะไรก็ไม่ได้นั่น
ไม่ได้เคยกิน
กินอาหารแบบพื้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่ไม่มีโรคไม่มีภัยนะครับ
จ้ะ
ปกติแล้ว เนี่ยผู้สูงอายุตั้งแต่70 ปีขึ้นไปจนถึง80-90 ปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เหมือนก็ ของใช้งานนะครับมันก็ต้องผุพังเป็นของธรรมดาแต่คุณยายนี่มันจะ ยอมรับว่าแข็งแรงดีจริงๆนะครับ ได้ลูกสาวของคุณยายบอกว่า คุณยายเนี่ย ขึ้นมะขามเองเหรอ
จ้ะ
จริง
จ้ะ
มะขามเนี่ยนะ เนี่ยนะ
จ้ะถามที่ขายไปให้เมื่อวานนี่ก็ย้ายขึ้นเอง
ป้าดไม่เคยไม่คิดว่าจะกลัวตกอะไรมั่งเลยเหรอ
<laughs> ไม่กลัวแล้ว <laughs> ขึ้นลูกเดียว
บางทีไอ้
ลูกอยู่เก็บอยู่ตั้งล่าง
คุณยายอาจจะมั่นใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมกลัวพลาดไงพลาดเวลาเราจับกิ่ง
ตรงพื้น พาด คอยไปกันว่ากันถ้าบ่ไหวก็คือลง
ต้องอย่างนั้นนะ
จ้ะ
อย่าไปฝืนนะเพราะว่าผู้สูงอายุนะถ้าเกิดแล้วคืออย่างนี้ กระดูกเรามันเปราะบาง
จ้ะ
ถ้าหกล้มหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมามันจะ ลำบาก นะครับแต่ก็ด้วย องค์รวมแล้วก็คือเป็นผู้ที่แข็งแรงจิตใจดี นะครับ ขึ้นได้มั่นใจ ผมมาชวนคุยเรื่องที่ผ่านมาเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ย เราได้รื้อฟื้นความหลังเนี่ย แต่ผมสังเกตนะมีรอยยิ้มนะแสดงว่ามีความสุข กับอดีตที่ผ่านมาที่สิ่งดีๆใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
โอเคผมก็ดีใจที่ทำให้คุณยายมีรอยยิ้มได้ ไหนคุณยายลองพาผมไปดูต้นมะขามนี่เป็นยังไง แกจะปลูกมะขามไว้ข้างบ้าน ต้นมันเตี้ยดีเนาะ
ต้นเตี้ยดี
โอ
เก็บ้เองเลยนะ
แล้วคุณยายก็ขึ้นอย่างเงี้ยนะ
จ้า
ป๊าด แล้วไอ้อย่างยอดๆอย่างเงี้ยขึ้นไปถึงเหรอ
ยอดนี่ขึ้นได้นะ
ได้หมดเลย
นะขึ้นเก็บให้ลูกสาวใจอิ่ม
โอ้มันจะเก่งเกินมนุษย์มนาไปละ
<laughs>
แล้วไปดูผักนะผักที่คุณยายปลูกไว้อะเนี่ยที่เดินผ่านมาเนี่ยผักทั้งนั้นเลยเนี่ย
ผักอ่ะ เก็บกินทุกวันนะ
ไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อย
จ้า
แล้วก็รักษากระเพาะได้ดีเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกเมือกอะ
จ้า
เป็นลื่นๆอะใช่ไหม
จ้า ปลูกเองทำเอง
เขาเรียกผักปลัง นะยอดอย่างใหญ่เลย โอ้โห มันมีอะไรบ้างตรงนู้นอ่ะ มีหมดเลย
พริกเยอะ
เขาเรียกว่าพืชผักสวนครัว
ผักกะเพราปลูกกินเอง
กะเพรา ปลูกเอง ไร้สารพิษ
แค่ก็ปลูกกินเองเนี่ย
อันนี้อะไรนะ
ผักแค่
โอ้ต้นแค
ตะวันมันลงเนี่ย
ตอนให้มันเตี้ย
มีมะเขือ
มะเขือ
ปลูกเองทำเองกินเองเนี่ย
โอ้มะนาว
ใบบัวละพามีหมดทุกอย่างเลย
มีทุเรียนด้วย
ทุเรียนมี
โอ้ทุเรียนเดี๋ยวได้กินที่เห็นอยู่นี่
มีก็มีนะ
ที่เห็นอยู่นี่คือเขาปู่นะครับท่านผู้ชมมันจะมี พระท่านไปสร้างพาญาติโยมไปสร้างเจดีย์อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ เมื่อก่อนผมขึ้นเป็นประจำเลยครับปีละครั้ง สามปีติดต่อกันแต่ปีต่อๆมาผม
ไม่ได้ฉีดยา
ไม่กล้าเสี่ยงนะครับเดี๋ยวจะเป็นภาระให้คนอื่นเขาหามลงมา
แมง
ก็เลยไม่ ได้ขึ้นไปนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มองผ่านไปก็หลังบ้านก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นภูเขา ก็ดีใจนะครับที่ได้มาพูดมาคุยกับ คุณยายซึ่งมีอายุเกือบ 90 ปีแล้วนะครับ 89 ปี ก็ชื่นชมในการดูแลสุขภาพของท่าน คลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปคอยชมติดตามชมนะครับ ว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง จบนะครับ สวัสดีครับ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 
จ้ะจ้ะจ้ะ <laughs> จริงๆเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> โอ้ยอารมณ์ดีจัง
<laughs> เอา น่าเป็นการเป็นงานลูกเขาเปิดเพลงงามงานเปิดเพลงกับ กินเหล้าของเขาป้อนของเขาตัว
ฟ้อนเลยแม่นบ่
ว้ายมันเหลียวแล้ว
ป๊าด ลืมข้าวบ่
<laughs> สนุกดี
สนุกดีโอเคโอเคครับ